ณ สวนดอกไม้หลังบ้านที่อากาศสดใส เบ็ตตี้ สุนัขพันธุ์ชิสุสีดำสลับขาว ตัวเล็กน่ารัก กำลังเดินเล่นอยู่รอบๆสวน พลางดมกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ลอยมาจากทุกทิศทาง ขณะกำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น เบ็ตตี้ก็สังเกตเห็นสิ่งหนึ่งบินวนเวียนอยู่ใกล้ๆดอกไม้ เขามองเห็นบางอย่างที่มีปีกสีสันสดใส มันกำลังบินขึ้นลงอย่างช้าๆ ขณะที่แตะต้องดอกไม้เหมือนกำลังพูดคุยกัน เอ๊ะ นั่นมันตัวอะไรนะ เบ็ตตี้สงสัย เขาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้เพื่อจะดูให้ชัดเจน เจ้าเป็นตัวอะไรเหรอ ทำไมถึงมาวนเวียนอยู่แถวนี้ล่ะ เบ็ตตี้ถามออกไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผีเสื้อตัวน้อยได้ยินดังนั้น ก็ยิ้มอย่างเป็นมิตร พลางตอบกลับไปด้วยเสียงที่นุ่มนวลว่า เราคือผีเสื้อ เรามาช่วยดอกไม้ให้เติบโตและขยายพันธุ์ต่อไปอย่างไงล่ะ เบ็ตตี้สงสัย ช่วยดอกไม้เหรอ แล้วต้องทำยังไง ทุกครั้งที่เราเข้าไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ ดอกไม้จะมอบละอองเกสรให้เรา และเมื่อเราไปที่ดอกไม้อีกดอกหนึ่ง เราก็จะช่วยให้เกสรนั้นไปตกอยู่ที่ดอกไม้นั่น ทำให้พวกมันสามารถออกดอกได้อีกและแพร่พันธุ์ต่อไป เบ็ตตี้ฟังด้วยความประทับใจ ว้าว เก่งจังเลย ฉันอยากช่วยดอกไม้บ้างจัง ผีเสื้อหัวเราะอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรนะ เพียงแค่เจ้าดูแลสวนนี้ให้สะอาดและสวยงาม ก็นับว่าเป็นการช่วยดอกไม้แล้วล่ะ เพราะดอกไม้ทุกดอกจะได้มีที่อยู่ที่สบายและสวยงามยังไงล่ะ เบ็ตตี้พยักหน้าเข้าใจ แล้วก็ตั้งใจว่าจะช่วยเฝ้าดูสวนดอกไม้อย่างดีที่สุด เพื่อให้ผีเสื้อและดอกไม้ได้ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขต่อไป
เรื่องสั้นสอนใจกับ Ammara padoo ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ